คนมาพบกับพี่มิวแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเพิ่งกลับมาจากนานะคะ เรากลับมาจากเลี้ยงวัวนั่นแหละ นี่นะคะ คือกล่องที่ใครส่งมาให้ก็ไม่รู้เนาะ และพี่ก็แกะแล้วตุ๊กตาที่น่ารัก นี่น่ารักมากเลย ใครส่งมาให้ ชื่อน้ำ ชื่อแปลกมากเลยนะ น้ำพิง น้ำพิง มันสีเต็มแล้ว นี่ สวัสดีค่ะ หนูเป็น FC พี่มิวนะคะ ของอาจให้น้อยแต่ให้ด้วยใจนะคะ ไม่แกงนะคะ จากน้องน้ำพิง พออิงอพิงค่ะ นี่เขาเขียนว่า F จาก FC ค่ะ ทุกคนมันน่ารักมาก ก็แค่ตุ๊กตาตัวหนึ่ง แต่มันเหมือนกระเป๋าเลยนะ นี่มันมีสายด้วย มันมีโฟมข้างในไหม เหมือนน้องเขาเอามาใช้แล้วอ่ะ ทุกคนทำไมน้องเขาใจดีอย่างนี้ ไม่ต้องก็ได้นะคะ น้องน้ำอะไร น้องน้ำอะไร น้องน้ำพออีกพิง น้องน้ำพิงไม่ต้องก็ได้นะคะ มีกี่บาทเนี่ย สามใบก็ 60 สี่ใบก็ 80 สามใบ ทำไมหนูรวยจังเลยคะ นี่ 60 บาทค่ะทุกคน มันมีเนี่ย มีอีก กี่บาท 60 70 80 80 เหรอ ต้องก็ได้นะคะ น้องน้ำ พออีกงอพิงนะคะ ทำไมแบบใจดีขนาดนี้น้องน้ำพิง น่ารักมากเลย ขอบคุณมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ พี่มิวอะไรจะบอกค่ะ น้องน้ำพิงไม่มีหรอกค่ะ พี่มิวนี่แหละเขียนเอง ไม่มีใครส่งมาให้ แกล้งหน่อย แกล้งหน่อยใหญ่เหรอ โอ้ ทุกคนนะ ไม่มีใครช่วยส่งของมาให้พี่มิว พี่มิวก็เลยไม่มีใครเล่นด้วย พี่ขวัญก็ไม่มาเล่น อีแจ๋วก็ไม่มาเล่นนะคะ บอกบีละบียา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  อีไม้ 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 บักไม้ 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 อีพึ่ง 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 ปูกง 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 พอแบง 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 เรา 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 I I แปลว่าเรา you you แปลว่าเชิญนะจ๊ะ you มีของขวัญหรือยังอ่ะ
บ้า
พี่ขวัญมาแล้ว บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ